เอาน้องไปเต้นไป อ่านะเอาน้องไปเต้นไป
ใคร
เนี่ยเนี่ยถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้ว
ใคร
เอาน้องน้องไปเต้นกลางพี่โดไป
เขาไหนไปออก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อให้ดู ลูกถอยหลังไปหน่อยนะมันติดไม่ชัดหมด เอาน้องเต้นด้วย เอาน้องเต้นด้วยจ้ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
น้อง
พ่อน้องเขียนไม่สวยเลย อ๋อน้องเขียนออกนอกเส้น เลิกเขียนกากบาท เออเดี๋ยวเลิกเขียนกากบาทบ้านให้ดู เออเดี๋ยวเลิกเขียนกากบาทที่บ้านให้ดู แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่บ้านนะ ไม่ใช่บ้านจริงนะ ตัวใหญ่ดีกว่านะ อยากพ่อเข็นเปีย
เขียน
เปีย
กากบาท
เปีย
น้องไปขี่มอโด้อีกไปไปขี่ไปขี่มอโด้นู่นไป
อ่า ทำไมน้องเท
ให้น้องขี่แป๊บเดียวลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เออ พ่อเดี๋ยวโดกากระบาดน้ำถือมาให้ดู ถือมาให้พ่อดู